วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของ Dewalt ครับ ตัวนี้ใช้งานดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูดฝุ่นในซอกในมุมนะครับ หรือว่าดูดฝุ่นที่พื้นแบบนี้ก็ทำได้นะ พกพาสะดวกครับ มีความอเนกประสงค์มากๆครับ สามารถที่จะใช้ในบ้านก็ได้ เอาไปใช้ในรถก็ยิ่งจะดีเลยครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติอื่นๆ สามารถประยุกต์ใช้งานได้เยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับของ Dewalt รุ่นก็เป็น ดี ซี วี ห้าศูนย์หนึ่ง แอล เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยมีวิธีการใช้งานแล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆต่างๆเนี่ยอะไรกันบ้าง ลองไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวสเปคของเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวเครื่องก่อน ก็ตัวนี้เป็นตัวเปล่านะครับ ไม่มีแบตเตอรี่มาให้ แต่เราสามารถที่จะใส่แบตเตอรี่ขนาด สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ โวลต์ที่เรามีอยู่เนี่ยได้นะครับ แล้วก็กดเปิดที่นี่ กำลังดูดนะครับ หรืออัตราการดูดลมเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตรต่อวินาทีนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าจะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี เนี่ยหลังจากเปิดใช้งานแล้วนะครับ เราปิดสวิตช์แล้วเนี่ยเขาก็ยังจะสว่างอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ วิ แล้วก็จะปิดไป วิธีการเปิดนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าง่ายมากเลยนะ กดปลดล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา ตัวนี้นะครับก็จะมีที่กรองฝุ่นหรือว่าตัวฟิลเตอร์อยู่นะครับ เราสามารถที่จะดึงออกมานะครับ เอาฝุ่นเนี่ยฝุ่นจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้สามารถบรรจุปริมาตรได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรนะในนี้ โดยที่ฝุ่นเนี่ยนะครับ เวลาเราดูดเนี่ยมันก็จะอยู่ด้านในนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาฝุ่นที่เกิดขึ้นเนี่ยไปทิ้งได้นะครับ แล้วก็ตัวกรองเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะถอดออกมาได้ แล้วก็เอาไปเคาะเอาไปเช็ดนะครับ ให้มันสะอาด จากนั้นก็สามารถที่จะใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย นี่นะครับ การใช้งานคร่าวๆก็แบบนี้นะ เวลาใส่ก็นะครับ ใส่ด้านล่างก่อน แล้วก็กดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้เลย ส่วนด้านใต้ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนฐานนะครับ เราสามารถที่จะตั้งแบบนี้ได้ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นฮุกนะ ที่เขามีมาให้นะครับ เวลาเราใช้งานเราไม่จำเป็นต้องถือแล้วก็เปิดใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะแขวนกับเข็มขัดหรือว่าที่บริเวณเอวของเราได้ แล้วก็เปิดใช้งานได้ครับ สามารถที่จะเปลี่ยนฝั่งได้นะครับ กรณีที่เราไม่ถนัดนะ เรามาเปลี่ยนมาใส่ฝั่งนี้ได้นะครับ โดยการถอดน็อตหนึ่งตัวตัวนี้ออกมาแล้วก็มาใส่ฝั่งนี้ได้เลย ถัดมาเรามาดูหัวต่อกันบ้างนะครับ ก็มีทั้งหมดที่ผมดูนะครับ จะมีทั้งหมดห้าหัวห้าลักษณะในการต่อได้ แต่ก็จะมีตัวก้านนะครับ ตัวนี้นะครับที่สามารถที่จะต่อความยาวได้นะครับ มาดูอันแรก อันนี้ก็จะเป็นอันแบบเล็กๆแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวแปรงนะครับ ที่ตัวนี้จะมีหน้ากว้างนิดนึงนะครับ สามารถเสียบแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนะครับ ที่ดูดฝุ่นที่เหมือนไว้ดูดพื้นดูดพรมอะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับ สามารถที่จะหมุนตรงนี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะเสียบได้เหมือนกันนะครับ อีกตัวนี้ก็จะเป็นตัวต่อก้านตรงๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถเอาไว้ดูดฝุ่นนะครับ ในมุมแคบๆเล็กๆ หรือว่าซอกๆเข้าไม่ถึง แล้วก็ตัวนี้ครับต้องบอกว่าอันนี้ดีมากเลยนะ เป็นเหมือนตัวข้อ ข้องอที่สามารถที่จะปรับได้ตามความต้องการของเรานะครับ ยืดได้งอได้นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยก็ สะดวกนะครับ ตัวนี้ผมว่าสะดวกมากเลยนะ ก็คือเวลานี้เราก็เปิด แล้วก็เอาไปดูด แบบนี้ ก็มีหัวต่อประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตัว ก้านต่อนะครับ ยาวขึ้นมาอีกนะตัวนี้ ซึ่งก้านต่อยาวตัวเนี้ยก็ต้องบอกว่าเราสามารถที่จะใส่หัว ทั้งหมดเนี้ยห้าหัวเนี่ยเข้าไปได้ทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ อย่างเช่นนี้นะ ต่อได้นะครับ หรือเราจะใช้นะครับ ดูดฝุ่นก็ ที่พื้นนะ ผมว่าตัวนี้ก็เหมาะแบบนี้เลยนะครับ หัวเขาก็จะ ให้ตัวได้นะครับ เวลาเราใช้งาน อีกอย่างนะครับ เขามีถุงตะข่ายมาให้สำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ของตัว เครื่องดูดฝุ่นของเราได้นะครับ ต้องบอกว่าถุงเนี่ยใหญ่เพียงพอเลยครับ ที่จะใส่ ของทุกอย่างนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์เสริมเนี่ยได้เลยนี่ครับ แบบนี้เลยดีมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการใช้งานกันเลยครับ ต้องบอกว่าเห็นตัวเครื่องเขาเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเพียงพอในการที่จะใช้งาน ของเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูดฝุ่นในซอกในมุมต่างๆเนี่ย ตรงนี้สามารถที่จะดูดฝุ่นเนี่ยออกมาได้หมดเลยนะครับ จะเห็นว่าแรงลมเนี่ยขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตรต่อวินาทีเนี่ยสามารถที่จะดูดได้อย่างสบายเลยครับ นี่นะครับจะเห็นว่าฝุ่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะ เป็นเม็ดกรวดเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดูดเข้าไปได้ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการใช้งานนะครับ เราต้องคอยดูว่าตัวฝุ่นเขาเนี่ยเข้ามาในตัวที่เก็บเนี่ยเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ เราควรที่จะเอาไปเททิ้งแล้วก็เคาะในส่วนของตัวที่กรองนะครับ ให้มีความสะอาด เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปขวางการดูดนะครับ แล้วมันจะดูดไม่แรงนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องคอยดูด้วย นี่ครับ ในการดูดเนี่ยโดยใช้หัวแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าสามารถที่จะดูดได้พื้นที่ที่กว้างมากๆ แล้วก็แรงดูดเขาเนี่ยต้องบอกว่าเพียงพอในการใช้งานอย่างแน่นอนนะ จะเห็นว่าฝุ่นต่างๆเนี่ยสามารถที่จะดูดไปได้ แล้วก็ในหัวต่างๆนะครับ ผมก็ลองใช้งานเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ สามารถสลับหัวเปลี่ยนไปมาในการใช้งาน ในรูปแบบต่างๆได้ โดยปกตินะครับฝุ่นแบบนี้นะครับบนโต๊ะเลื่อยวงเดือนเนี่ยผมเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าไม่มีเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยผมก็จะใช้การเป่ามันก็จะฟุ้งกระจาย แต่พอเรามีเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าสะดวกมากๆเลยครับ เราสามารถที่จะดูดฝุ่นแล้วไม่มีการฟุ้งกระจายเลย แล้วก็ในส่วนของการดูดฝุ่นที่พื้นนะครับ อย่างพื้นของผมจะเห็นว่ามีความเลอะเทอะมากๆเลย จะเห็นว่าพอดูดไปแล้วเนี่ยจะเห็นความแตกต่างเลยครับ ระหว่างส่วนที่ดูดกับไม่ดูดนะ ฝุ่นต่างๆเนี่ยมันก็จะหลุด ออกมานะครับ แล้วก็ถูกดูดไป ส่วนอื่นๆนะที่เป็นคราบอยู่เนี่ย อันนี้ก็คงต้องใช้วิธีการถูหรือเช็ดเอานะครับ นี่ครับตัว ข้อต่อที่เป็นข้อต่อแบบ ให้ตัวได้หรือเป็นข้องอแบบนี้คือก็สามารถใช้งานได้สะดวกแล้วผมเนี่ยต้องบอกว่าข้อต่อลักษณะนี้คือใช้งานได้ดีมากๆแล้วผมชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานอย่างอื่นเนี่ยได้อีกหลายอย่างเลย นี่ครับสามารถที่จะต่อหัวต่างๆได้ทุกแบบเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าหัวต่างๆเนี่ยประยุกต์ใช้งานได้อย่างไร แล้วก็ข้อดีนะครับตัวฮุกที่ผมบอกไปคือสามารถที่จะแขวนตรงเข็มขัดหรือว่าตรงเอวของเราได้ครับแล้วเราสามารถที่จะทำงานสองมือได้นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอามือนึงไปถือตัวเครื่องนะครับแล้วก็อีกมือนึงดูดเนี้ยมันอาจจะไม่ถนัด นี่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้งานอย่างเช่นเราจะเจาะผนังปูนสักทีนึงเนี่ยนะครับบางทีเราต้องหาอะไรมาลองตัวเศษตัวปูนใช่ไหมครับถ้าเรามีเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย มาดูดแบบนี้ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยมาลองพวกเศษฝุ่นเศษปูนที่เราเจาะเลยครับ ก็ลองดูนะครับสามารถประยุกต์ใช้งานในงานช่างของเราได้ด้วย ในการแขวนกับเข็มขัดหรือว่าที่เอวของเราเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนฝั่งได้นะครับถ้าเราไม่ถนัดในแนวนี้นะเราก็แค่นะครับเอาน็อตตัวเนี้ยออกมาแล้วก็เปลี่ยนตัวฮุกเนี่ยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะสามารถนะครับ เปลี่ยนฝั่งการแขวนของเราได้นะครับตัวเครื่องเนี่ยก็จะหันไปอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ก็ลองดูนะใครถนัดแบบไหนก็สามารถที่จะลองปรับเปลี่ยนตามที่เราพอใจได้เลย ในส่วนของเรื่องราคาตัวเครื่องเนี่ยนะครับตัวนี้ผมดูใน Shopee หรือ Lazada ราคาอยู่ประมาณสัก สามพันห้าร้อย ถึง สามพันแปดร้อย นะครับก็แล้วแต่ร้านที่เราจะหาซื้อได้อันนี้ก็คือเป็นตัวเปล่านะครับไม่รวมแบตเตอรี่ มีตัวเปล่าแล้วก็อุปกรณ์ในเซ็ตมาให้ ทีนี้ครับต้องบอกว่าในงานที่เอามาประยุกต์ใช้ไม่ใช่เป็นประยุกต์ใช้นะครับเป็นงานที่สามารถใช้งานได้เลยนะครับอย่างเช่นการเอามาใช้ดูดฝุ่นในบ้านนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับพ่อบ้านแม่บ้านที่ใครเนี่ย มีการทำความสะอาดบ้านบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพรมแบบนี้หรือว่าพื้นในบ้านของเราเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีเลยดูดฝุ่นได้ดีมากๆแล้วก็สะอาดเลยครับ ในซอกในมุมเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปได้ ก็นี่นะครับจะเห็นว่าไม่เฉพาะที่จะเอามาใช้เฉพาะงานช่างอย่างเดียวนะครับสามารถใช้งานอื่นๆ ในบ้านของเราได้ด้วย ก็ถือว่ามีความอเนกประสงค์ครับ สำหรับตัวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของ Dewalt ตัวนี้นะครับ ทีนี้พอเรามาใช้ในรถนะครับก็จะเห็นว่าสามารถใช้งานได้ดีครับสามารถปรับเปลี่ยนหัวตาม ที่เราจะใช้งานได้นะอย่างในซอกในมุมเนี่ยเราก็ใช้ตัวหัวดูดธรรมดานะครับเข้าไปดูดได้เลยมันก็จะสามารถดูดฝุ่นตามซอกตามมุมต่างๆออกมาให้เราได้ แล้วก็ต้องบอกว่าการใช้งานในรูปแบบนี้เนี่ยนะครับ เหมาะกับคนที่รักรถมากๆนะครับชอบทำความสะอาดรถบ่อยๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสะดวกสบายกว่าเครื่องดูดฝุ่นที่เราจะต้องมาเสียบปลั๊กนะครับเครื่องใหญ่ๆนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะถือมาแล้วก็ใส่ข้อต่อที่เป็นข้ออ่อนแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยต้องบอกว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยเพียงพอกับการล้างรถหนึ่งครั้งอย่างแน่นอนอาจจะเหลือด้วยซ้ำนะครับ นี่นะครับก็สามารถที่จะช่วยงานได้ แล้วก็ต้องบอกว่าการใช้งานแบบนี้เนี่ยผมลองให้แฟนได้ใช้งานแล้วนะครับ แฟนเขาต้องบอกว่าชอบมากๆนะครับกับเครื่องมือตัวนี้ เพราะว่ามันใช้งานสะดวกครับ สามารถที่จะยกไปวางแล้วก็กดดูดฝุ่นตามซอกตามมุมในรถต่างๆได้เลยครับ ก็เป็นการมารีวิวนะครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของ Dewalt นะครับรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์อเนกประสงค์มากๆในการใช้งานสำหรับใครสนใจเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ของเครื่องมือตัวนี้เนี่ยแนบไว้ให้ใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถที่จะลองเข้าไปดูได้ วันนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ